สวัสดีครับวันหยุดสงกรานต์แบบนี้ก็เดี๋ยวมานั่งเล่นก้าววินเจวอนกันดีกว่า มีอะไรมี buff ด้วย <laughs> ยังมี buff อยู่ยังมี buff อยู่ buff เจวอนก็คือเพิ่มทอย double เนาะเออแล้วก็ รู้สึกว่าจะทอย double อย่างเดียวนะ อ่าใช่ ทอย double อ่าแผนที่เลยว่าเซิร์ฟสเก็ต ไม่เคยเล่นเหรอ <laughs> คุณจะรอดไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่เติมคอร์สเหรอยังครับยังครับคุณเชเบต เดี๋ยวพักฟื้นก่อนครับโอ้โหเดี๋ยวนะแบบนี้ผมไม่เคยเล่นอ่ะ เล่นไงวะ
สอง
ดาวตกออกมาได้แล้ว
สร้างแลนด์สร้างแลนด์มาร์ค
เออก็
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อืมอืม อืมก็น่าจะได้อยู่นะ <laughs> งง บอกตรงๆว่าไม่เคยเล่น เราไปเจอกัน จะไม่หลีกเลยดีกว่า แบบเซิร์ฟสเก็ต ว้าวเจวันเจอเจวัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ของเขามีหมวกไทเท
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
มีสเก็ตจรวดมี ไพ่กระต่าย แล้วก็มีคอน ราชา อันนี้ก็น่าปิดเหมือนกันนะไอ้ค้อนราชาที่ถูกในประเทศเนี่ย
Double สี่
เพราะว่ามัน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
กันวาร์ปไง ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ โอ้ชาร์จสองแล้วชาร์จสามแล้วแย่ละ
โอ้ สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไง กูเปิดถึงกูจะตายเลยเหรอวะ
Double สิบสอง ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้แพ้
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล หยุดพักก่อนนะ
แพ้แล้ว
Double สิบสอง
เนี่ยเขาเต็มเดี๋ยวเขาดาวตกลงก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อ่า เปิดมาถึงก็แพ้เลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เจอหนูยิ้มครับรอบนี้เจอหนูยิ้ม ได้ยินเสียงไหมครับเสียงออกปะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
หรือผมคุยอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs>
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
เราไม่ไปครับอ่าเรามานี่ เราไม่จำเป็นต้องใช้เซิร์ฟสเก็ต
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
ว้า เสร็จเร็วเกิน
ตาฉันแล้ว
เก้า นั่นไง เก้าได้แปด
แปดเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เนี่ย ไปแล้วครับหนึ่งวิน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไง ปิดเจวอนโดนกันไปเท่าไหร่ คุณอาเธอร์รู้สึกว่าจะโดนเยอะนี่ <laughs> เห็นบ่นอยู่ อ่า รอบนี้เจอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
รากรรากร
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
เบิ้ลหน้าครับ หนีเบิ้ลสี่
double สี่ ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โอ้พื้นที่ไม่ติดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เจวันถ้าพื้นที่ไม่ติดนี่ก็ง่อยเหมือนกันนะเนี่ย
double สอง
พื้นที่พิเศษไม่ขึ้น อ้าวชนะไปเลยแล้วกัน เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มีโอกาสชนะ ไปกัน สามวินแล้วครับ รัวๆ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
รอบนี้เจอเจวอนด้วยนะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี double สี่ ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง
double
น่ะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสอง
double สองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยว เอา เออ กูจะแก้เกมไงวะ
สาม
นั่นไง สามด้วย ไม่ติดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ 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 โอ้ชิต
ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
Holy shit ไอ้บ้าเอ้ย
หก ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double สอง
นั่นไงไม่ทับด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องกระโดดมาเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
กระโดดไปนู่นไม่ได้
ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว
สิบ
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ติดคอตูม
สร้างแลนด์สร้างแลนด์มาร์ค โหยเกือบชนะแล้วเชียว
สงสัยต้องซื้อคอตูมแล้วแหละ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ติดคอตูม เดี๋ยวกะ ติดดอกไม้ไกอา อืม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยมาเล่น LINE เกมเศรษฐี
เจอแต่ไง เจวอน
Double
โอ
สิบส้อง
ต้องเปลี่ยนค้อนเหรอ
พิเศษ
ค้อนราชา มีไหมวะ
เมืองถูกยึดสร้างแลนด์มาร์ค
อืม ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
มีเหมือนไม่มี <laughs> ป้องกันซื้อต่อ
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนค้อนก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว กระโดดไม่ออกเลย <laughs>